กราบสวัสดีสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ ได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกทุกวันนะครับ งวดวันที่ สิบหก มีนาหกห้านะครับ นิตยสารลาภลอยนะครับ นิตยสารลาภลอยนะครับ สองตัวให้มานะครับ เด่นนะครับ หกหนึ่ง หกสาม หกเจ็ด หกสี่ หกหนึ่ง หกสาม หกเจ็ด หกสี่ ลองนะครับ ให้หลักสองนะครับ สองหนึ่ง สองสี่ สองเจ็ด สองสาม สองหนึ่ง สองสี่ สองเจ็ด สองสาม สามตัวนะครับ สามหกสาม สามสองสาม สามหกสาม สามสองสาม ล่างนะครับท่านผู้ชม เด่นให้หลักเก้านะครับ ลองให้หลักสามนะครับ เก้าแปด เก้าหก เก้าห้า เก้าเก้า ลองนะครับ สามแปด สามเก้า สามห้า สามหก สามแปด สามเก้า สามห้า สามหก นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ นิตยสารลาภลอยนะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ สิบหก มีนาหกห้านะครับ อาจารย์สายวัดป่านะครับ อาจารย์สายวัดป่านะครับ บนล่างนะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชม สี่เจ็ดห้า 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 สองตัวนะครับ เจ็ดห้า สี่เจ็ด ห้าสี่ เจ็ดห้า สี่เจ็ด ห้าสี่ นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับอาจารย์สายวัดป่านะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ สิบหก มีนาหกห้านะครับ เด่นบนตัวเดียวนะครับ เด่นบนตัวเดียวนะครับ หวยจากใจชายคนหนึ่ง อาจารย์ถอนนะครับ หวยจากใจชายคนหนึ่ง อาจารย์ถอนนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ให้มานะครับ ให้หลักห้าตัวเดียวเลยนะครับท่านผู้ชม เด่นห้าวิ่งห้าลูดห้านะครับ สายวิ่งสายลูดชอบห้าวันนี้จัดเลยนะครับห้านะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆมานะครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ กราบสวัสดีครับหมันหมันเฮงเฮงทุกทุกท่าน